นี่คือกระสอบ AA เจ็ดสอง หัวผ้าเบอร์หนึ่ง หัวเบอร์สอง หางผ้าเบอร์สาม เยอะมากอยู่
Action.
Everything by New สวัสดีฮะทุกคนคนไหนเพิ่งเข้ามาในช่องของ New นะฮะ ช่องของ New เนี่ยก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องไอเดีย แรงบันดาลใจไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น สาระความรู้ทุกคนจะได้ดูในช่องของ Everything by New แน่นอน ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะฮะ ลองกดเข้าไปดูใต้คำอธิบายครับ นิวมีคลิปเกี่ยวกับไปสัมภาษณ์กับพ่อค้าที่ตึกแดงมานะฮะ รวบรวมเทคนิคนะฮะสำหรับมือใหม่ในการที่จะหันมาเล่นเสื้อมือสองหรือเสื้อวินเทจ กดเข้าไปดูกันก่อนนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวกระสอบ AA เจ็ดสอง กระสอบ AA เจ็ดสอง นะฮะ ถ้าสมมติว่าใครเป็นคนที่ชอบตัดกระสอบหรือดูคลิปตัดกระสอบเนี่ยทุกคนจะได้รู้ว่ากระสอบ AA เจ็ดสอง เนี่ยเป็นกระสอบที่ทุกคนอยากได้ที่ได้ยินมานะฮะ ก็จะเป็นเสื้อเนี่ยเป็นเสื้อแบบวินเทจ มีหัวผ้าเยอะมาก แล้วก็เป็นหัวผ้าที่มาจากต้นน้ำเลยฮะ ก็เป็นกระสอบที่คุณน้องเอิร์ธนะฮะ เป็นคุณสามีของน้องเปาวลีนะ ก็คือน้องเอิร์ธเนี่ยเขาไปสั่งจากรายย่อยมา ก็คือไปสั่งจากภาคใต้ กระสอบนี้นะ ก็จะอยู่ในราคาที่ สองหมื่น XXX นะจ๊ะ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูนะฮะว่ากระสอบ สองหมื่น เนี่ย AA เจ็ดสอง เนี่ยจะมีความแตกต่างยังไงกับกระสอบที่เราเคยไปที่บางยาพระรามสอง บางแวก ร่มเกล้ายี่สิบสาม นะ มา มาดูกันเลยนะจ๊ะว่า AA เจ็ดสอง กระสอบนี้มีหัวผ้าเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม อะไรบ้าง ด้านหลังบนหุ่นที่เห็นอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นหัวผ้าที่ดูดีที่สุดละ ลายโจ๊กเกอร์ เป็นเสื้อวง ลายการ์ตูน รวมไปถึงเป็นเป็นเสื้อ เอ ซี ดี ซี มิกกี้เมาส์ถึงดราก้อนบอล เอ ซี ดี ซี ตัวนี้ก็เป็นสกรีนกำมะหยี่ อันนี้ก็เป็นหัวผ้าเบอร์หนึ่งจากกระสอบ AA เจ็ดสอง จากที่นิวให้เพื่อนๆดูนะฮะ หัวผ้าเบอร์หนึ่งเนี่ยก็มีอยู่ประมาณประมาณสิบตัว จบเรียบร้อยสำหรับหัวผ้าเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาดูหัวผ้าเบอร์สองกัน อันนี้นะฮะหัวผ้าเบอร์สองนะทุกคนก็จะมีอยู่ประมาณเกือบประมาณจากคร่าวๆนะ ก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะจ๊ะนะ ก็จะมีคืออันเนี้ยกองเนี้ยเราได้แยกเป็นประเภทของอ่าการ์ตูนนะฮะ พวกลายการ์ตูน Universal นะฮะสตูอันนี้ Star Wars อันนี้ก็จะเป็นล้อเลียนของการ์ตูนแบบ King Kong นะอยู่น่ารักดีการ์ตูน Marvel นี่ Marvel นะจ๊ะ อ่าแล้วก็มีแบบ Star Wars มีนี่เนี่ยจ้า Iron Man อ่าแล้วก็มี Mickey Mouse อ่านี่นะจ๊ะมีการ์ตูนดัมเมเชียนนะฮะนี่ก็จะเป็นหลายการ์ตูน มีโปเกมอน โปเกมอนโผล่มาสองตัวนะยู นี่นะจ๊ะ อุ้ย นี่นะฮะแล้วก็มีมิกกี้เมาส์กองนี้นะหลักนี้เนี่ยมิกกี้เมาส์จะได้มาหลายตัวมากแต่เป็นหลายคอลเลกชันนะฮะ นี่นี่ด้วยแบบนั้นนะ เอออ่ะมิกกี้เมาส์ก็มาอีกละอันนี้เป็นทรอยนะคะ อันนี้เป็นซูเปอร์มาริโอ อันนี้มิกกี้เมาส์ก็มา มาอีกละมิกกี้เมาส์มาอีกละนี่ก็มิกกี้เมาส์ อันนี้ก็เป็นคริสต์มาสนะจ๊ะ ซันตาคลอสอันนี้ก็เป็นซันตาคลอสซันตาคลอสแล้วก็คริสต์มาสนะ
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday.
ก็เป็นฮาเร่ป้ายฮาเร่แต่แขนถูกตัด อันนี้ก็เป็น Rolling Stone นะฮะแต่ว่าเป็น Rolling Stone ที่เป็นกาปั๊มก็เป็นเสื้อใหม่ไม่ได้เป็นเสื้อเก่า ในยุคยุคนี้น่าจะเป็นยุค สองพัน ละ สล็อตก็คือตอกตอกตอกปีก็คือ สองพันสิบสาม อ่ะอันนี้ก็เป็น Rolling Stone อีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะเป็นกาปั๊ม เหมือนกัน อันนี้เป็นทัวร์นะฮะ สองพันสิบสี่ ตรงนี้นะฮะข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะกับด้านหลังเนี่ยอันนี้นะฮะก็จะเป็นหัวผ้าคือเขาเรียกว่าหางผ้ากันหรือเป็นหัวผ้าเบอร์สามซึ่ง ไม่มีอะไรเลยนะลายธรรมดามากเบสิกมากๆตรงเนี้ยที่อยู่เห็นอยู่เนี่ยมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามตัวนะโอเคถ้าสมมติว่าคุณยอมรับภาระของ หางผ้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามตัวได้เนี่ยถ้าคุณมีแบบแหล่งขายแบบตลาดนัดอยู่แล้วนะก็ ไม่ยากที่จะปล่อยของออกให้หมดได้ ตรงนี้ต้นทุนตัวหนึ่งก็ตกแล้วนะฮะตัวละหนึ่งร้อยบาทนะโดยประมาณหนึ่งร้อยบาท อันเนี้ยลองคำนวณดูหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณหนึ่งร้อยบาท ก็โห แม่เจ้า ต้นทุนนะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทแล้วนะ เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณสามารถทำใจในการรับหางได้ก็ ก็โอเคนะฮะถ้าสมมติว่าใครรับไม่ได้นะ จะต้องมีวิธีก็คือคุณสามารถเข้าไปดู ลิงก์คลิปนี้ได้นะคือเราไปสัมภาษณ์ ห้าพ่อค้านะครับเขาจะบอกห้าเทคนิคในการบริหารสำหรับมือใหม่ในการที่จะขายเสื้อมือสองกันนะก็นำไอเดียของพ่อค้าเนี่ยไปปรับใช้ให้เป็นเข้ากับตัวคุณ อันนี้ฮะก็เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนนิวได้มารีวิวกระสอบ AA72 นะก็กระสอบนี้ก็ขอย้ำก่อนว่าอยู่ที่ราคา สองหมื่น กว่า XX นะก็มีอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ บวกลบ โดยประมาณนี้นะฮะต้นทุนแล้วตกอยู่ที่ประมาณตัวละ หนึ่งร้อย บาท นะจ๊ะก็ลองดูนะว่าคุณยอมรับได้ไหมกับการที่คุณจะได้ได้หัวผ้านะ หัวผ้าที่คิดว่าน่าจะขายได้กำไรที่ลายแบบเด็ดๆจะมีอยู่ประมาณสิบตัวเท่านั้น หัวผ้าเบอร์สองนะนะฮะก็จะเป็นลายที่เป็นลายรองลงมาหน่อยก็จะมีอยู่ประมาณนะ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัวและส่วนหัวผ้าเบอร์สาม หนึ่งร้อยยี่สิบสามตัว ลองลองดูนะฮะว่าคุณต้องมาคำนวณดูว่าหนึ่งคุณขายที่ไหนคุณมีกลุ่มเป้าหมายอยู่แหล่งไหนตลาดไหนก็ดูงบงบการลงทุนของคุณนะฮะว่าคุณมีงบอยู่เท่าไหร่ เรียบร้อยสำหรับการรีวิว AA เจ็ดสอง เปิดกระสอบของกระสอบของ คุณน้องเอิร์ธนะฮะสามีคุณเปาวลีนะเรียบร้อยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ สนใจนะที่อยากจะช้อปปิ้งก็สามารถเข้าไปได้ใน TikTok ของน้องเปาวลีนะจ๊ะเราจะไปขายกันที่นั่นคิดว่าคลิปของ Everything by New มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้วบ๊ายบาย